สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาร็อกโค ไป ร้านค้ากันนะคะ
Auf den Edeka.
Edeka? Etwas kaufen? Nee.
Bitte?
Etwas braucht er nicht kaufen.
Nee. Fleisch, ne? <laughs> Fleisch für die Frau. Wusste ich auch nicht, dass man, wenn du
โอ้ยวันนี้อากาศค่อนข้างหนาวนะคะ เด็กๆก็จะไม่ค่อย สู้แสงแดดเท่าไหร่ โดยเฉพาะล็อกโค น้องเขาจะหันหน้าหลบแสงตลอดเลย ค่ะ วันนี้มีแดดนะคะ แต่ว่า อากาศ 1 องศาค่ะ เดี๋ยวเรามารอคุณพ่อของน้องแป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะบรรยากาศแถวบ้าน ก็ ล็อกโค น้องไม่ชอบใส่ถุงมือนะคะ ใส่แล้วก็จะร้องไห้ แต่อีแม่ก็พยายามจะใส่ให้น้องอยู่ตลอดเสมอเลย แต่วันนี้คุณพ่อบอกว่า น้องไม่ยอมใส่ถุงมือ อากาศหนาวค่ะลูก นี่คุณพ่อ และอีกคนหนึ่งคือริคาโด
Bye, Edeka.
ค่ะ
Bye, seven.
Edeka นะคะประมาณ
Bye, 7-Eleven.
ไม่ใช่เซเว่นค่ะ <laughs> เราเดินกันไปนะคะ ไม่ไกลจากบ้าน
อะไรนะ
1 กิโลครึ่ง
Two สอง
ค่ะ ไปกลับก็น่าจะ3 กิโลค่ะ ค่ะ
Video or call? Video call.
นี่นะคะเราเดินมากันพอสมควรแล้วนู่นจะเห็นไหมคะ ต้นไม้สองต้นก็จะเป็นบ้านของเรา เดินได้ครึ่งทางแล้วค่ะ นี่เราก็เดินมาถึง เมืองบัวแล้วนะคะ นี่คือโบสถ์ และเราก็เดินมาถึง Edeka แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซื้อของนะคะ
Let's go. What you like? Guck mal.
กำลังเดินกลับบ้านนะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะ โบสถ์